สวัสดีครับพ่อหญิงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอีกแล้วครับพ่อหญิงหัวหน้าผีกับโก้มันบอกเลขที่บ่ครับ
บอกเลขของเราได้กับแกะ
กับแกเว้าได้เอาบอกตัวไหนครับพ่อหญิง
แมน เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
แมน
อืมบอกเป็นเสียงคนออกมาเลย
ว่าเป็นเสียงคนนี่แหละว่าคือตาว่านี่แหละ
ครับเก้าเจ็ดสาม
แมน
สองตัวเพิ่นบอกตัวไหนครับ
หกห้า
หกห้า
แมน
เก้าเจ็ดสามกับหกห้าครับเอฟซี
เก้าเจ็ดสามหกห้า
กับโก้ผีสิงเนาะ
แมน
เอาเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับ เอฟ ซี กับโก้นี่ตัวใหญ่ซ้ำไหนครับพ่อหญิง
ซ้ำแขนนี่รุ่นแขน
รุ่นแขนเลย
แมน
อืมอุ้ย
ซ้ำแล่นแหละซ้ำแขน
รุ่นกิโลสองกิโลขายได้เป็นหลายแสนแน่นอนพ่อหญิง
แมนแมน
ในในบ้านนี้จริงๆแล้วมันมีอยู่บ่ล่ะกับโก้
มันกับบ่มีได้ละบ่มีมาจากเถื่อ
บ่
อืมบ่เคยเห็นจักเถื่อ
เพิ่นมาเอิ้นพ่อหญิงเอิ้นว่าจังไดก่อครับ
พอเยื้องพอเยื้องมาหาสิเอาเลขให้เพิ่นว่า
สิเอาเลขให้
เออให้สามโตเลยเพิ่นว่า
อืม สามตัวเด็ดๆเลย
เด็ดๆเลยเพิ่นว่าเก้าเจ็ดสาม
ตัวใดครับ เก้าเจ็ดสามครับ เอฟ ซี
ก็โมหะ
หกห้าสองตัว
แม่น
เอาเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อหญิงครับบ่เคยฝันเห็นกับกูมาบอกเลขจักเทื่อบ่แม่นบ่ครับ
บ่บ่บ่เคยฝัน
อืมกำลังมางวดนี่
กำลังมางวดแรกนี่ล่ะ
ครับผม
อืม
อาจสิมีโชคใหญ่ก็ได้ครับ เอฟ ซี มั่นใจบ่ล่ะพ่อหญิงครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
แม่น
อืมครับผมเอาขอบคุณครับพ่อหญิงครับสวัสดีครับเอฟซีเก้าเจ็ดสาม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือว่าหกห้าครับกดไลค์กดแชร์